สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับระหว่างมหาอำนาจนิวเคลียร์สหรัฐนะกับรัสเซียนะครับวันนี้นะมีข่าวแปลจากต่างประเทศที่น่าสนใจ ล้มเหลวนะครับนะการทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์สหรัฐล้มเหลวหรือไม่นะครับสำหรับนะครับ ICBM ขีปนาวุธข้ามทวีปมินิทแมนสามนะครับ ที่ผิดปกตินะ มันจะหลอกหลอนให้ไบเดนนะเกิดขึ้นหรือเปล่านะท่ามกลางสองสงครามที่เป็นอยู่นะครับข่าวแปลต่างประเทศนะครับว่าสหรัฐเนี่ยเป็นทุกข์นะจากความล้มเหลวในการทดสอบจรวดขีปนาวุธนะครับขีดความสามารถทางนิวเคลียร์สหรัฐนะครับถูกบังคับให้ต้องสอยจรวดขีปนาวุธนะครับของพวกเขาเองเนี่ยนะให้ร่วงตกลงมาทหารสหรัฐนะครับกล่าวว่าจรวดขีปนาวุธนะครับมินิทแมนสามได้ถูกนะทำการสิ้นสุดลงอย่างปลอดภัย ทหารอเมริกันนะครับตำหนินะความผิดปกติในช่วงระหว่างการทดสอบยิง มินิทแมนสามนะครับเป็นส่วนสำคัญหลักของสามเหล่านิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา การทดสอบที่ล้มเหลวนะครับ นะเผยจุดอ่อนในการป้องปรามทางนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม ความล้มเหลวนะครับจะปลุกใจรัสเซียอิหร่านจีนเกาหลีเหนือเนี่ยให้กล้าขึ้นหรือไม่เครื่องหมายคำถามนะครับ การทดสอบการยิงของทหารสหรัฐนะครับของจรวดขีปนาวุธข้ามทวีปได้ยุติลงในความล้มเหลว ทหารอเมริกันนะครับได้ยิงทดสอบจรวดขีปนาวุธนะครับมินิทแมนสามนะที่ไม่ติดอาวุธนะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ICBM นะครับได้ถูกยิงจากฐานทัพอวกาศนะครับแวนเดนเบิร์กในแคลิฟอร์เนีย มีความผิดปกติหนึ่งเกิดขึ้นนะครับในช่วงระหว่างการยิงของจรวดขีปนาวุธมินิทแมนสามนั้น ทหารสหรัฐนะครับได้กล่าวว่าจรวดขีปนาวุธนะครับนะที่ไม่ได้ติดตั้งอาวุธเนี่ยได้ถูกทำการนะสิ้นสุดลงนะครับในครึ่งนะของการบิน บรรดาเจ้าหน้าที่นะครับกล่าวว่าการยิงนั้นเนี่ยยังคงได้จัดหานะครับข้อมูลที่สำคัญยิ่งนะครับที่จะเรียนรู้จากมัน โดยกลุ่มวิเคราะห์การยิงหนึ่งเนี่ยจะถูกจัดตั้งขึ้นนะเพื่อที่จะค้นหาสาเหตุนะครับของความผิดปกติ ทำไมมินิทแมนสามเนี่ยเป็นความสำคัญนะสำหรับสหรัฐอเมริกา นะครับตามรายงานต่างๆนะครับนะพบว่า มันเป็นจรวดขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับที่มีขีดความสามารถโจมตีทางนิวเคลียร์ จรวดขีปนาวุธมินิทแมนสามนะครับมีพิสัยทำการเนี่ยมากกว่า เก้าพันหกร้อย กิโลเมตร จรวดขีปนาวุธนะครับแบบทิ้งตัวนี้นะสามารถเดินทางที่อัตราเร็วถึง สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีจรวดขีปนาวุธนะครับราว สี่ร้อย ลูกที่ถูกประจำการนะที่บรรดาฐานทัพอากาศต่างๆในสามรัฐ จรวดขีปนาวุธมินิทแมนสามถูกผลิตโดยบริษัทโบอิ้ง มันเป็นส่วนสำคัญหนึ่งนะครับของอาวุธทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ก่อนการเริ่มยิงนั้นนะครับทางเพนทากอนนะครับได้กล่าวว่านะการทดสอบเนี่ยจะแสดงสาธิตการป้องปรามนะครับทางนิวเคลียร์นะครับ มันข่าวแปลชิ้นนี้เนี่ยนะครับมันสะท้อนออกมานะสำหรับมุมมองนะของคนทำข่าวนะครับว่าการยิงนะจรวดขีปนาวุธข้ามทวีปมินิทแมนสามเนี่ยซึ่งถือเป็นหนึ่งใน สามเหล่านิวเคลียร์ของทางสหรัฐเนี่ยมันล้มเหลว มันจะมีผลทำให้นะบรรดาชาติที่เป็นปฏิปักษ์กับสหรัฐอเมริกานะครับอย่างรัสเซียจีน นะครับอิหร่านเกาหลีเหนือเนี่ยนะจะรู้สึกฮึกเหิมขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าวันก่อนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะ ทางรัสเซียก็มีการทดสอบสามเหล่านิวเคลียร์พร้อมๆกันนะครับนั่นหมายถึงว่ายิงขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม ด้วย ยิงขีปนาวุธนะครับจากเรือดำน้ำด้วยนะครับแล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดนะซึ่งสามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ด้วยบรรลุผลเข้าสู่เป้าหมายนะครับตามที่ได้รายงานข่าวไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยนะการทดสอบอาวุธของสหรัฐนะครับนะล้มเหลวเงี้ยน่าจะมีผลนะในขณะที่เกิดสงครามนะสองสงครามหรือเปล่าทั้งในยูเครนแล้วก็ในตะวันออกกลางด้วยอันนี้คือคำถามของนักข่าวนะที่ตั้งขึ้นมานะครับ นะว่ามันจะส่งผลเนี่ยนะทำให้ความรู้สึกไม่มั่นใจฝั่งหนึ่งแต่อีกฝั่งหนึ่งมั่นใจมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับต้องบอกว่าการทดสอบนะครับเท่าที่ผมติดตามดูนะ จรวดขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม เนี่ยมินิทแมนสามทดสอบมาแล้วหลายรอบนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะอยู่บ่อยครั้งมากกว่าที่จะล้มเหลวเพียงแต่ครั้งนี้มันเกิดการล้มเหลวในท่ามกลางที่เกิดสองสงครามมันเอง ทำให้นักข่าวเขาตั้งคำถาม นะว่ามันจะทำให้ไบเดนเนี่ยนะหลอนหรือเปล่านะกันเองก็ทำให้อีกฝากฝั่งหนึ่งอ่ะที่เป็นปฏิปักษ์กันอ่ะเกิดความรู้สึกฮึกเหิมหรือเปล่าปลุกใจขึ้นมานะฮึกเหิม นะกล้าหาญมากขึ้นนะที่จะกล้าท้าทายกับสหรัฐอเมริกาเป็นต้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ